สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่channel YouTube มีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ มาที่ศึกฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ 30 สิงหาคม 2564 เป็นเกมพบกันระหว่างทีมซาราโกซาเปิดบ้านรับกันมาเยือนทีมคาร์ทาเกนาในการแข่งขันฟุตบอลสเปนเซกุนดาดิวิชั่นฤดูกาล 2021-2022 โดยคู่นี้นะคะจะเริ่มแข่งขันกันในเวลาตี 3ตามเวลาประเทศไทยค่ะ เจ้าบ้านซาราโกซาค่ะ เปิดฤดูกาลมา 2 นัดนะคะ เพิ่งเก็บได้คะแนนเดียวอยู่อันดับที่ 18 ของตาราง นัดที่ผ่านมาค่ะ ก็ออกไปเยือนทีมบายาโดลิดนะคะ แพ้กลับมาด้วยสกอร์0-2 และครั้งนี้นะคะ ได้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองน่าจะเน้นมากขึ้นค่ะ ผลงาน5นัดล่าสุดนะคะ ไม่ดีเท่าไหร่ โดยชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ครั้งด้วยกันค่ะ ส่วนทางทีมเยือนคาร์ทาเกนานะคะ ผลงานก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคะ ยังเก็บแต้มไม่ได้เลย นัดที่ผ่านมาค่ะ ออกไปเยือนทีมฮูเอสกานะคะ แพ้กลับมาด้วยสกอร์0-2 ค่ะทำให้อยู่อันดับรองบ๊วยในตอนนี้ ส่วนผลงาน 5 นัดหลังนะคะ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 2 ครั้งด้วยกันค่ะสำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะคะ เพิ่งเคยเจอกันแค่ 2 ครั้งเองค่ะไปเสมอกันไปทั้ง 2 ครั้ง และราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อปปนะคะ คาดว่าทีมซาราโกซาค่ะ ได้เล่นในบ้านน่าจะเน้นเพื่อเก็บแต้มให้ได้ ส่วนทางทีมเยือนคาร์ทาเกนานะคะ น่าจะมาเล่นแบบตั้งรับและรอสวนกลับเหมือนกัน จากสถิติและผลงานพบกันที่ผ่านมาค่ะ น่าจะเป็นเกมที่สูสีกันเลยทีเดียว ซึ่งเกมนี้นะคะ น่าจะเอามาเสมอแบ่งแต้มกันไป หรือทีมเยือนอาจจะพลิกเอาชนะไปได้ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ มีกิจกรรมพิเศษให้เพื่อนๆร่วมสนุกค่ะ เพียงแค่เพื่อนสมาชิกทุกท่านเลือก 3 คู่จาก 4 คู่ด้านบนทายถูกทั้ง 3 คู่เต็มๆนะคะ รับไปทันที 1,000 บาทค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถร่วมสนุกได้เหมือนกันค่ะ เพียงแค่แคปภาพกดติดตามแล้วเลือกคู่ที่ใช่ใจที่ชอบ ส่งมาที่ LINE @heng88 ค่ะ หรือดูกติกาเพิ่มเติมที่ใต้คลิปด้านล่าง ถูกปั๊บรับยุทธพร้อมเครดิตทันที 300 บาทฟรีๆกันเลย อย่าพลาดนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ กับช่องมีเฮง Channel มีเฮ มีเฮง มีแหง ต้องมีเฮง Channel เท่านั้นค่ะ